สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่าทำไมต้องสวัสดีเจ้าและใหม่สูงค่าเพราะได้รับของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะเจ้า เกิดเมื่อเดือนพฤษภา มิถุนาประมาณเดือนหนึ่งนะเจ้าของขวัญจากไอ้บ่าวส่งมาจากแดนไกลจากเยอรมันขอบคุณไอ้แซมสุเทพตัวนะเจ้า
อะไรเอ่ย
เนี่ยหมอหูเลยก็บอกเป็นของที่พี่โอเดสชอบอีวะ
ไหนลองแกะให้น้องดูกัน
เจ้าไอ้แซมเปิ้นเป็น ไอ้บ่าวเนาะของข้าเจ้านะเจ้ายินหลียินจมนำนำค่ะปีใจเหมายินจมนำนำค่ะ จากเยอรมันนะเจ้าเนาะดังกระเชิญอ่ะแกะ
แกะเลยค่ะแกะเลย
เขาต้องจะไหนอ่ะด้วยความรวดเร็วนะเจ้าพี่น้องต่างหลายตึงยิงตึงใจเปิดแล้วเนอะ Happy birthday to you ย้อนหลังเป็นยังมาหูอีล่าที่กูมันโหก
สิกไปเลย
six ของความมันเกิดขอบคุณหนึ่งกันนะเจ้าไอสุเทพทวี สุขภูมิชัย
ว้าวกางเก
วายสวยมากเลยนะคะของจากเมืองนอกของแท้นะคะ
ง
import ค่ะนี่แกะดูเลยนะเจ้า
อันนั้นเป็นอะไรคะกางเกงหรือเสื้อ
อันนี้เป็นเสื้อน้อง
นี่เป็นเสื้อ ไหนลองใส่ล้อใส่ควบไปเลยใส่ทับเลย
เสื้อนี่เนาะใส่ทับเนาะโอเค คุณพี่ขาไอแซมเจ้าน้องได้ห้าของเรียบร้อยนะเจ้าจากเยอรมันลังคาราตุ้มดูสเซนดอร์ฟ
เป็นเสื้อตาข่ายกันอะ
ดอยชแลนด์เยอรมัน แกบอกว่าเปิงโอเดสดีว่ะ อ่ะ
สวยสวย
สมมติเราใส่อีกก่อนเนาะ กับกางเกงนะคะ
กางเกง
กับกางเกงจากเมืองนอกนะคะ
ไหนลองใส่ดูสิ
Made in Deutschland โอ้ Made in อันนี้ Made in Italy ค่ะของจริงนะคะ Made in Italy ค่ะตัวเล็กนี่เห็นไหมคะ เนี่ย
มา
Made in Italy
อิตาลีโอเค
โอเคนะคะ
ไหนใส่ให้ดูสิ
โอเคอากาศพอเตียวเนาะ
มาแก้อย่างนี้
แกได้กะพี่ใส่บ็อกเซอร์พี่ใส่บ็อกเซอร์
โอ้ยอ๋อแล้วไปแล้วไป
เออ อ่ะไอ้บอกว่าถ้าของขวัญจาก เมืองลังคาราตุ้มดูสเซนดอร์ฟเยอรมนีมาถึงแล้วน้องใส่ให้ไอ้พอแต่เนอร์โอ้มันเป็นสามส่วนกะ
ใส่ไปค่ะ
ฉันต้องใส่ได้นะถ้าเอวไม่ได้นี่เสร็จเด็ดนภานะนี่
โอ้ยเล็กอยู่
โอ้มันติดตีนหน่อยล่าเดี๋ยวก่อน
เอาไปอัน
ครัวเมืองนอกงามเนาะ นะคะครัวเมืองนอกนะคะมีใบศุลกากรมาจากเครื่องบินนะคะมา เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพนิ่งส่งเพื่อไอ้บ่าว ใส่เข็มขัดน้อยจับพอดีนี่
โอเคไหมคะสวยค่ะ เสื้อกับกางเกงสวยค่ะ แต่คนไม่สวยค่ะ
โอ้ ยังไงก็ขอบคุณอ้ายนะเจ้าที่บ่ลืมน้องเนาะแต่ก่อนเขาอยู่กับปีเตอร์คุณปีเตอร์สิ้นบุญไปแล้วก็มีอ้ายแซม เปิ้นเป็นคนแม่ฮ่องสอนแล้วเปิ้นอยู่เยอรมัน20-30 ปีละก็เป็นอ้ายของโอเดตนะเจ้าเนาะไอ้แซมขอบคุณนักๆนะเจ้าอ้ายขออ้ายสุขภาพแข็งแรงก็เติงหาเนอร์รับปิ๊กมาแอลเมืองไทยนะเจ้าเนาะ Auf Wiedersehen Danke schön thank you ขอบคุณเจ้าแล้วก็ยินหลีนจมนำน้ำค่ะอ๋อ